เสริมสร้างเองเนี่ยถึงแม้เป็นบริษัทเล็กเราก็มีการเติบโตอย่างชัดเจน นะครับจาก track record ที่ผ่านมา แล้วก็จะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ เสริมสร้างเนี่ย ต้องไม่ใช่แค่บริษัทที่เป็น local เราอยากให้เป็น global business ให้ได้
สวัสดีครับ ผมมีกรพจน์จากเพจถามอีกกับอิกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ หุ้นโรงไฟฟ้าผมว่าน่าสนใจอยู่หลายมุมนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่ๆนะครับที่เติบโตเป็นเมกะเทรนด์เศรษฐกิจโลกยิ่งมีโอกาสฟื้นตัวมากเท่าไหร่ความต้องการในการใช้ไฟก็จะมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเป็นทางฝั่งของดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำเตี้ยริดินมากๆ ภาระต้นทุนทางดอกเบี้ยก็จะต่ำผลตอบแทนก็มีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้น ส่วนทางฝั่งของรายได้เป็นอย่างไรส่วนใหญ่ก็มักจะต้องมีการเซ็นสัญญาซื้อขายไฟอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแทบจะล็อกไว้เลยนะครับว่ารายได้เนี่ยจะเข้ามาสม่ำเสมอ cash flow กระแสเงินสดก็ดีมากๆเลยนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นธุรกิจที่ไม่หวือหวาเนี่ยแหละครับ มีกระแสเงินสดรายรับที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ นักลงทุนบางคนเขาก็เลยอาจจะคิดว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ตื่นเต้นเพราะไม่ค่อยมี growth แต่ว่าวันนี้ครับผมจะชวนมาทำความรู้จักกับหุ้นโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งที่มีเป้าหมายเป็นผู้เล่นชั้นแนวหน้าในระดับเอเชียครับ แล้วก็วางเป้าหมายต่อด้วยนะ ว่าจะเพิ่มกำลังการผลิต 10 เท่าตัวจากช่วง IPO เมื่อ 4 ปีที่แล้ว บริษัทนี้มีชื่อว่าเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนตัวย่อคือ SSP ครับ มาดูราคาหุ้นกันก่อนครับ จะเห็นว่าไซด์เวย์มานานมากๆครับ แต่เพิ่งจะจุดพลุดีดแรงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ เห็นแบบนี้แล้วผมว่าน่าตื่นเต้นเลยนะครับ เสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า SSP เนี่ยเขาเป็น Holding Company แล้วก็เข้าไปถือหุ้นบริษัทเยอะแยะมากมาย ก็เป็นผู้ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็มีการจำหน่ายไฟฟ้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานสะอาดทั้งนั้นเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะเขาเข้าไปลงทุนบางส่วนอยู่ที่ประเทศมองโกเลีย ฟังไม่ผิดนะครับ เขาไปลงทุนที่มองโกเลียครับ SSP นั้นถือหุ้นโรงไฟฟ้า 15 แห่งด้วยกัน ที่เป็นกำลังการผลิตตามสัดส่วนการถือหุ้น 277.8 เมกะวัตต์ เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ถือ 100% เต็มนะครับ โดย COD ดำเนินการผลิตในเชิงพาณิชย์แล้ว 143.2 เมกะวัตต์ ก็จะเห็นว่าเสริมสร้างเข้าไปลงทุนธุรกิจหลายประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นไทย ญี่ปุ่น เวียดนาม อินโดนีเซีย และมองโกเลียครับ รายได้หลักๆของเสริมสร้างเนี่ยมาจากโครงการในประเทศไทย 47% เกือบครึ่งหนึ่งครับรองลงมาคือญี่ปุ่น เวียดนาม และมองโกเลียครับมาดูธุรกิจในไทยกันก่อน โครงการแรกคือโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่จังหวัดลพบุรีกำลังการผลิต 40 เมกะวัตต์ เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่ปี 2558 ก่อนที่อีก 3 ปีถัดมาจะขยายไปโรงไฟฟ้าที่จังหวัดราชบุรีกำลังการผลิต 5 เมกะวัตต์ แต่เสริมสร้างเองก็ไม่ได้มีดีแค่โรงไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นผู้ให้บริการโซล่ารูฟท็อปโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคาจำนวน 7 โครงการครับ ส่วนถ้าเป็นในมุมของรายได้ 3 ปีล่าสุดสวยงามมากครับทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับกำไรจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ 9 เดือนแรกของปี 2563 นั้นมีกำไรสูงถึง 595 ล้านบาท มากกว่าปีก่อนหน้าทั้งปีเลยนะครับ
ทุกปีจะเติบโตมากขึ้นทุกปี ปีนี้จะ beat ปีก่อน ทุกปีที่ผ่านมา โปรเจกต์เราเข้ามา COD นะสมมุติเราเข้ามา COD ใน Q2 นะครับมันก็จะเติบโตใน Q3 Q4 ก่อนหน้านี้ไม่มีตัวนี้ ทีนี้ถามว่าปีต่อไปได้อะไรก็คือ Q1 Q2 ที่ตัวนี้ไม่มีก็มาเติม ณวันที่เราเริ่ม COD เรานับถอยหลัง เพราะฉะนั้นเสริมสร้างและ Management ทุกคนจะไม่อยู่นิ่งเฉย
คุณกอล์ฟวรุษธรรมาวรานุคุปผู้บริหารหนุ่มไฟแรง ไม่ได้รอให้ adder หมดนะครับ แต่เอา cash flow กระแสเงินสดที่ได้เอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจสร้าง S curve ใหม่ในช่วงที่ธุรกิจยังคงแข็งแรงอยู่ อันนี้เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจนะครับ เสริมสร้างเองเริ่มขยับขยายเข้าไปที่ญี่ปุ่นในปี 2016 ก่อนที่จะเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในตลาด MAI ในปี 2017 ครับ แล้วก็เป็นปีที่เสริมสร้างต่อยอดไปที่มองโกเลียครับส่วนปี 2018 เสริมสร้างเริ่มไปบุกที่ตลาดเวียดนาม ก่อนที่ปี 2019 จะบุกน่านน้ำใหม่ในประเทศอินโดนีเซีย พร้อมกับย้ายจากการที่อยู่ในตลาดหุ้น MAI ไปอยู่ในลีกที่ใหญ่ขึ้นก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ จะสังเกตเห็นว่าเสริมสร้างขยายธุรกิจใหม่ทุกปีครับ และจะเห็นว่ารายได้ก็มาจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างมีนัยสำคัญ และนี่แหละครับคือเครื่องยนต์ในการเติบโตของเสริมสร้างในอนาคตครับ
พลังงานทดแทนเนี่ยเบื้องต้นทั้งหมดทุกๆประเทศไม่ว่าเป็นที่ไหนเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนโดยนโยบายภาครัฐ ที่ไหนมีโอกาสเราเข้าไป
IRR มีในใจไหมครับว่าเวลาไปประเทศไหนอย่างน้อยขั้นต่ำมันต้อง
ครับ ต้อง2 digit ขึ้นไปหมด
2 digit
ครับ
แบบต้นๆหรือ
อย่างญี่ปุ่นเนี่ย2 digit ต้นๆนะครับแต่พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราไป develop ตั้งแต่ศูนย์เราก็เข้าไป develop กับ partner เริ่มตั้งแต่ เขามีพื้นที่เราเริ่มไปพัฒนาทำโซล่าด้วยกัน นะครับหาเงินกู้ develop สร้างเลือกผู้รับเหมาด้วยกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ IRR เราโตมากกว่าโครงการที่เสร็จแล้ว ประเทศที่มีความเสี่ยงขึ้นสูงหน่อยอย่างมองโกเลียก็จะต้องเป็น middle IRR ขึ้นไป เพราะว่าช่วง ระยะเวลานั้นเนี่ยประเทศที่เปิดอยู่ และนโยบายมีอยู่ชัดเจนคือประเทศญี่ปุ่น ในที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเสริมสร้างก็ได้มาประมาณ 5 โครงการ นะครับเราก็โชคดีที่เราได้ค่าไฟ 12 บาทกับ 10 บาท นะครับซึ่ง เรามี 5 โครงการเรา COD แล้ว 3 โครงการ
การที่เสริมสร้างไปทำธุรกิจในประเทศญี่ปุ่น ผมว่าไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่มาก ความต้องการในการใช้ไฟฟ้าก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ประเทศที่ผมดูแล ตื่นเต้นมาก แล้วก็แปลกใจมากเลยนะครับ ก็คือมองโกเลียครับ
จริงๆเสริมสร้างไปทำประเทศมองโกเลียเนี่ยเราเป็นโซล่าลงที่ 5 สำคัญคือเราลงทุนแล้วเงินต้องมา เงินต้องมี นะแล้วก็ตรวจเช็คตรวจสอบทุกโครงการก็ได้เงินมาชัดเจน ความต่างคือมองโกเลียกับประเทศอื่นๆเนี่ยประเทศอื่นเนี่ยปกติการจ่ายจากภาครัฐเนี่ยจะจ่ายเป็นรายเดือน มองโกเลียจ่ายเป็นรายวัน เสริมสร้างเนี่ยต้องเข้าเพราะเรามองว่าจากปี 2018 อีก 5 ปีจากนี้เราเชื่อมั่นว่าจะเป็นอะไรที่เวียดนาม ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าตอนนี้ เราก็จะพลาดโอกาส การที่เราไปทำพลังงานลมเนี่ยศักยภาพพลังงานลมที่เราทำอยู่ตัวนั้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นศักยภาพพลังงานลมที่ดีมาก นะครับแล้วเป็นตัวแรกที่ จะเข้ามาเสริมเติม cash flow ของเรา ให้มันดีมากขึ้น Q1 Q4 เป็นช่วงที่วีคที่สุดของแสงอาทิตย์ แต่ Q1 Q4 เป็นช่วงที่พีคที่สุดของลม นะอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับในส่วน cash flow ซึ่งมันจะเสถียรมากขึ้น
ส่วนการลงทุนในประเทศอินโดนีเซียผมว่าน่าสนใจนะสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของผู้บริหารนะครับเห็นว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีศักยภาพการเติบโตเนี่ยสูงมาก แต่ว่าอาจจะติดเรื่องของข้อกฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ยังไม่ถูกปลดล็อกแบบ 100% แต่คุณกอล์ฟวรุษเนี่ยเขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างเคลียร์แบบ 100% แล้วถึงจะเข้าไปลงทุนนะเพราะถ้ารอถึงภาพนั้นเนี่ยผมว่าไม่ทันการครับไม่ทันคนอื่นนะลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆพอเขามีความพร้อมปุ๊บเหมือนกับเสือติดปีกเลย
ประชากรเป็น 200 กว่าล้านคน consumption สูงมาก การใช้พลังงานก็สูง เพราะฉะนั้นเป็นประเทศเดียวที่ยังไม่ได้เกิดเรื่องของภาพของแบบแผนพลังงานทดแทนออกมา เพราะฉะนั้นเรา ก็เลยไปสร้าง blueprint ที่นู่น ว่าเราไปสร้างทีม หาโปรเจกต์เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดในเชิงนโยบายของประเทศอินโดนีเซีย
ข้อดีของการไปเปิดตลาดในต่างประเทศที่ว่ามานี้เนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายอย่าง อย่างแรกแน่นอนคือเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทน อย่างที่2สำคัญมากกว่าครับคือการ balance พอร์ตสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นกับพอร์ตการลงทุนของเขาไม่พึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากจนเกินไปนะครับประเทศหนึ่งอาจจะดีในช่วงหนึ่งแต่อีกประเทศหนึ่งเขาอาจจะแย่อยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะถัวๆกันไปผลตอบแทนก็จะสม่ำเสมอตลอดครับ
พายุเข้ามาที่เวียดนามเยอะแสงอาจจะได้น้อยแต่ญี่ปุ่นเนี่ย เชื่อไหมครับว่าพายุนี่น้อยมากน้อยเป็นประวัติการณ์ แต่ช่วงที่ season ที่พายุญี่ปุ่นเยอะ เวียดนามก็แทบไม่มี นะอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็เป็น natural hedge ที่เรามองว่ามันเป็นหลักของ พลังงานของโลกนะการหมุนเวียน global warming ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคำนวณในปัจจัยในการลงทุนด้วย ว่าเราคงไม่ลงทุนในที่เดียวเยอะจนเกินไป เพราะถ้าเกิดสมมติแดดไม่มีแดดไม่มาพายุเยอะ การลงทุนเราตรงนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะแย่ทั้งหมด เมืองไทย load demand กับ load เนี่ยมันก็ต้องสอดคล้องกัน แต่ณตอนนี้คือประเทศไทยคือรับหมด ในประเทศญี่ปุ่นเองก็มองเช่นเดียวกัน เวียดนามจะต่างออกไป เวียดนามเนี่ยจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเขาดูก็ดู supply demand นะแต่ว่าเขามองว่า demand เขารับอยู่แล้ว เพราะเขากำลังเป็นประเทศที่กำลังเติบโต เป็นประเทศที่ขาดไฟ ประเทศที่จะเติบโต supply มีให้ แต่ตรงกลางคือ infrastructure ไม่พอ supply ก็คือโรงไฟฟ้าที่สร้างก็คือสร้างให้ demand ควรจะใช้ไฟใช่ แต่ประเด็นปัญหาของเวียดนามคือ สายส่งมีไม่ถึง นั่นคือเหตุผลทำไมที่ว่าบางพื้นที่ถึง ไม่รับไฟทั้งหมด นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าโควิด -19 เนี่ยมันก็เป็นทำให้เทรนด์ของ global เนี่ยการใช้ไฟก็ลดน้อยลง เพราะว่าเรื่องของการ work from home policy ในหลาย ๆ ประเทศนะครับโรงงานก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แต่เราเห็นว่าปีนี้เนี่ยกลับมาสู่ในภาวะปกติมากขึ้น
โอเค ตอนนี้เข้าใจภาพใหญ่ ๆ แล้วนะครับ จุดที่น่าตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อทางด้านของทีมผู้บริหารของเสริมสร้างเนี่ยเขาตั้งเป้าแล้วนะครับ ว่าอยากจะให้เสริมสร้างเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำในตลาดภูมิภาคเอเชีย แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายขยับขึ้นมาด้วยนะครับกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากในช่วง IPO 10 เท่าตัวเลยทีเดียวครับ ช่วงที่ก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่ๆเนี่ยมีกำลังการผลิตเพียงแค่ 40 เมกะวัตต์ก่อนที่จะขยับขึ้นมากลายเป็น 143 เมกะวัตต์ในปัจจุบัน แต่ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นครับ คืออีก 3-5 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยมีเป้าหมายจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 400 เมกะวัตต์ เพิ่มขึ้นจากตอนนี้ 1 เท่าตัว และมากกว่าตอนที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่ๆ มากถึง 10 เท่าด้วยกันครับ
เราไม่อยากพูดว่า เรามี 40 เรามีอยู่100แล้วเราจะบอกว่าอีก 3 ปีผมมี 2,000 3,000 จริงๆ นักลงทุนชอบ ถ้าคุณมี growth ให้เห็น แต่เราก็มองอีกมุมมองหนึ่งว่าถ้าเรา deliver ไม่ได้มันก็เสีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลูกมองที่ว่าอันนี้คือ target ที่ achieve ได้ เราไม่อยากมองเพียงแค่ประเทศไทยหรือ Southeast Asia มันคือ global ที่ไหนมีโอกาส ที่นั่นคือเราก็จะเข้าไป โปรเจกต์ที่เรา เน้นในเชิง core expertise ของเราก็คือว่าจุดแข็งของเสริมสร้างเนี่ยคือเรา develop project ทำเอง แล้วก็พัฒนาและ COD แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มมองเข้าสู่ถึงภาพ M&A เราคงจะเริ่มจากประเทศไทยก่อน
พอสมมติว่าเราทำไปทีหนึ่งปุ๊บเก็บไปสักระยะหนึ่งเราเอาเงิน cash flow ก็ไปลงทุนอีกในโปรเจกต์ใหม่ๆ
ครับ ครับ
สุดท้ายมัน ที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆเนี่ยมันจะ
ครับ
อีกสักแค่ไหนหรือมันก็ต้องไปเรื่อยๆฮะ
เราแบบ position เราเป็น growth stock company ไปเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นแล้วกันครับจริงๆแล้วเราเริ่มมี dividend กลับมาที่เสริมสร้างที่เป็นประเทศญี่ปุ่นแล้วแต่ถามว่าทำไมเราไม่ได้ดึงกลับมาเมืองไทยเพราะว่าเรายังมีการก่อสร้าง เรายังมีอีก2โครงการที่ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะใช้ capital ของเมืองไทยเราก็ใช้เงินที่มีอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยลงต่อผมคิดว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่เกิน2ปี นะครับตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มเห็น เป็นชิ้นเป็นอันแล้วขึ้นมา มองโกเลียเองก็มี turn ในการจ่าย dividend กลับมานะครับเหมือนกันแต่เราก็มองดูว่าเราจะไปลงทุนในเวียดนามอะไรพวกนี้
ความเห็นของถามอีกกับอิกครับผมเริ่มจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองครับคือเสริมสร้างเนี่ยเขาเพิ่งจะมีการขายหุ้น Big Lot ให้กับนักลงทุนสถาบันพวกกองทุนเนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมด 32.04 ล้านหุ้นมันก็สะท้อนเห็นถึงมุมมองของนักลงทุนสถาบันนะครับที่เริ่มเห็นพัฒนาการและเข้าใจศักยภาพของเสริมสร้างมากขึ้นครับ การที่นักลงทุนสถาบันเข้ามาสนใจแล้วก็เข้ามาลงทุนเนี่ยนะครับอันนี้มันจะมีข้อดีอยู่หลายอย่างคือราคาหุ้นก็จะมีความผันผวนน้อยลงมีเสถียรภาพมากขึ้นเพราะกองทุนส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นคนที่เข้ามาลงทุนระยะยาวอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับคือถ้าจะพยายามวิเคราะห์นะว่าเอ้ยทำไมนักลงทุนสถาบันเหล่านี้ถึงเข้ามาลงทุนเยอะขนาดนี้นะครับส่วนหนึ่งนะผมว่านักลงทุนสถาบันตอนนี้เขามองอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่อง growth อัตราการเติบโตอย่างที่2คือเรื่องความยั่งยืนพลังงานสะอาดนี่ถือว่าเป็นเมกะเทรนด์นะครับมาดูอย่างแรกกันครับ เสริมสร้างเป็นหุ้นเติบโตและอดีตที่ผ่านมาเขาก็ทำโครงการหลายๆโครงการในประสบความสำเร็จเลยนะครับทำได้จริงฮะโดยตอนนี้กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆเช่นโรงไฟฟ้าชีวมวลไบโอแมสเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาดินฟ้าอากาศแสงแดดนะครับแล้วก็ทำให้ business model มีความแข็งแรงมากขึ้นส่วนอีกด้านหนึ่งครับก็หาโอกาสในการลงทุนต่างประเทศเพื่อเป็นการเพิ่มผลตอบแทนแล้วก็กระจายความเสี่ยงไปในตัวและจุดที่2คือการให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากขึ้นอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดครับ ลองย้อนดูราคาหุ้นเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนเจนภาพชัดนะครับว่าขึ้นเยอะมากและสังเกตให้ดีครับขึ้นมาหนักๆก็คือต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่เราทราบผลการเลือกตั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ คุณโจไบเดนเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในประเทศสหรัฐอเมริกา นโยบายทีเด็ดของเขาคือเน้นพลังงานสะอาดครับเช่นเดียวกับทางด้านของประเทศจีนยุโรปเทรนเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็น super megatrend แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนทั่วโลกนั้นถึงให้ความสำคัญกับการลงทุนในธีมนี้มากขึ้นครับ แต่การลงทุนมีความเสี่ยงครับการที่เสริมสร้างขยายธุรกิจไปมากจุดหนึ่งเนี่ยที่เราต้องเฝ้าติดตามคือ DE ด้วยครับหนี้สินต่อทุนเพราะเป็นการขยายธุรกิจส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นรูปแบบของ Project Finance คือการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินครับ
80-90% ที่มันสูงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันคือญี่ปุ่นหมดเลย ถามว่าทำไมญี่ปุ่นมันถึงสูง เพราะว่าเรากู้เนี่ยเรากู้ได้ 4 เท่า 80% ของมูลค่าโครงการที่เรากู้ได้ แล้วก็โครงการล่าสุดก็กู้ได้ 85% ถึง 87% นะอันนี้เป็นตัวที่ทำให้ DE สูง เรื่องการลด DE อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่า over time มันก็จะเริ่มลดลง อย่างแบงก์ต่างประเทศเวลาให้กู้เราเนี่ยในโครงการเวียดนามหรือมองโกเลีย เขาก็เห็นในสิ่งที่เราเห็นคือ DE แต่ว่าเวลาเขาเข้ามาดูข้างในเราเนี่ยเขาเลยไปมอนิเตอร์ดู company only DE เรา company only DE เราอยู่มัน 0.5 ไม่เกิน 0.6
แต่การที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดตอนนี้ต่ำมากจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นผลบวกนะครับต่อเสริมสร้างด้วยเพราะว่าภาระดอกเบี้ยก็จะถูกลงแต่ว่าอีก2ปัจจัยที่ต้องเฝ้าติดตามกันนะครับคือการที่เขาไปฝากความหวังแล้วก็ไปพึ่งพากับทางด้านของดินฟ้าอากาศเยอะมากมันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยสภาวะอากาศมันค่อนข้างจะแปรปรวนใช่ไหมครับอย่างที่2คือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วเสริมสร้างเขามีการบริหารจัดการและกระจายความเสี่ยงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยครับไปที่เว็บไซต์ www.sermsang.com รวมไปถึงช่องทางอื่นๆนะครับหรือจะไปดูที่ 56-1 แล้วก็รายงานประจำปีอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่แหละฮะคือสาระดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าเป็น YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือถามอีกกับอิกกับผมอิกบรรพต ธนาเพิ่มสุขครับสวัสดีครับ